ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เพราะว่าดูย้อนหลังได้นะครับ ก็เริ่มจากภาพแรกนะฮะเป็นภาพเมฆดาวเทียมนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า อันนี้คือเวลา 10 นาฬิกาเป้งนะครับ ประเทศไทย clear sky เพราะว่าลมด้านบนนะฮะกดเอาไว้หมุนตามเข็มนาฬิกาลมหนาวก็แผ่เข้ามา เพราะฉะนั้นก็มวลอากาศเย็นก็เข้ามาอย่างปานกลาง แล้วก็มีอากาศที่หมุนลมที่ระดับ 500 เฮกโตปาสคาลหรือ 5,500 เมตรกดเอาไว้ ส่วนภาคใต้ก็ มีฝนแต่น้อยเพราะว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยดันเอาเส้น 1,010 ซึ่งเป็นเส้นที่สนับสนุนความชื้นเนี่ย ก็กระเด็นมีอยู่ทางสุมาตราซะมากนะฮะถ้าทำให้ความชื้นเนี่ย ที่อยู่ทางนี้ไม่ค่อยพอในการที่จะสร้างเมฆกับฝน อาจจะมีเมฆ มีฝนแต่ก็เป็นเซลล์ๆนะครับ ไม่ได้แบบมากมายปกคลุมส่วนใหญ่ก็อยู่ด้านตะวัน ถ้าดูตามนี้คือตะวันตกของสุมาตราคือด้านฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็คือด้านที่มีการปะทะลงมาก็คือบอร์เนียวตรงทะเลจีนใต้ตอนล่างก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูแผนที่จะเห็นชัดเลยเห็นไหมฮะนี่ก็ที่ผมมาสอนเอาไว้นะครับ ก็คือเส้น 1012 อยู่ตรงภาคใต้ตอนบน 1014 16 18 20 พวกนี้เป็นตระกูลอากาศเย็น โดยเฉพาะเส้น 1020 คือเส้นหนาวไว้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างที่ต่ำกว่าเส้น 1,010 เห็นไหมฮะในขอบเขตเส้น 1,010 ก็จะเห็นว่ามีฝนตกหนัก หรือมีก้อนเมฆเยอะๆ ถ้าเหนือเส้น 1,010 มาก็จะจางๆ ก็มีน้อยกว่า เปอร์เซ็นต์ความชื้นก็น้อยกว่าอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆ ถ้าเราเรียนไม่เยอะ คืออาจจะไม่ได้เรียนรู้มาเยอะก็มาเรียนน้อยๆ แต่ว่ารู้แน่นอนอย่างเงี้ย มาติดตามรายการของเราที่เป็นการแบบเรียงรัดนะเรียงรัด เรียงทางลัดนะครับ แต่ก็รู้จริง แต่ว่าก็ต้องมีคอมเมนต์ว่านี่คือรู้เพื่อจะเอาไปป้องกันตัวเอง ยังไม่ใช่ไปรู้ไว้สอนบางคนเอาไปสอนนะฮะต่อยอดประเภทแบบทำตัวเป็นกูรูเลยนี่ก็ไม่ได้ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า สอนเท่าที่มันสอนได้ในเรื่องที่เข้าใจและมองเห็นเป็นตัวตนบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้เห็นเป็นตัวตน แต่ก็ใฝ่ศึกษาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เรื่องไปเรื่อยๆนะฮะเอาเท่าที่เรารู้และใช้งานได้ก็พอในช่วงแรกนะครับ ต่อมามาดูพารามิเตอร์เชิงอุตุในทุกๆตัวเพื่อที่จะได้สะท้อนถึงลมฟ้าอากาศที่จะแปรเปลี่ยนไปนะครับ ในวันนี้และวันหน้านะครับ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับ เริ่มจากเส้นความกดอากาศจากวันนี้วันที่ 10 พยากรณ์ไป 2 วันข้างหน้าของญี่ปุ่นนะครับแบบจำลอง JTD ซึ่งแม่นยำเหมือน ECM เลยฮะแต่เวลาสั้นกว่านะครับ นี่ก็คือการพยากรณ์ล่วงหน้าไป 48 ชั่วโมง ก็จะเห็นว่าริมความกดอากาศสูงยังมีโอกาสที่จะเข้ามาในบ้านเราโดยเฉพาะสิ้นเดือนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่เกือบจะกลางเดือนละกลางเดือนคือ 15 ใช่ไหมฮะตอนนี้วันที่ 10 อีก 5 วัน เพราะฉะนั้น 5 ถึง 15 เนี่ย ก็เวลาที่ใกล้เคียงก็เห็นความกดอากาศสูงนี่ก็ยังย้อยห้อยลงมา เวียดนามลาวภาคเหนือภาคอีสานบ้านเรานะฮะแล้วภาคกลางก็ยังมีโอกาสอยู่มีภาคใต้นะที่มีโอกาสน้อยเพราะว่าอยู่ ต่ำสุดแล้วก็มีทะเลขนาดสองข้างเนื้ออากาศเย็นกว่าจะไปถึงเนี่ยอาจจะไปได้บ้าง ไม่ถึงกับหนาวมากเพราะว่าใกล้ทะเลพื้นที่ก็จะมีความร้อนชื้นความร้อนแฝงก็ทำให้อบอุ่นนะครับก็อาจจะเย็นไม่มากแต่ก็เย็นได้เย็นนะฮะลมที่มันแผ่วๆในช่วงเวลาเช้าๆตอนที่ไม่มีรังสีดวงอาทิตย์เนี่ยก็เย็นสบายได้นะครับ ก็เห็นว่าแนวโน้มมวลอากาศเย็นยังลงมาได้อยู่แต่ก็มีจังหวะถอยในจังเวลา บ่ายและค่ำกลางคืนถอยนิดนึง พอเช้าก็มาอีกเย็นก็ถอยอย่างเงี้ยไปชักเขย่อไปชักเขย่อมา แต่มันก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่หนาวเกินไปไม่งั้นเราอยู่ยากเพราะเราไม่ได้มีการเตรียมเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องนุ่งห่มไว้เหมาะสมสำหรับประเทศหนาวนะครับมันประเทศแตกต่างกันก็จะมีการความพร้อมที่จะรับมือแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ต่อมามาดูในลมที่ระดับล่างที่มันจะใกล้ๆผิวหน้าน้ำทะเลนะครับก็คือลมระดับ 925 เฮกโตปาสคาลหรือ 750 เมตรนะถ้าเราคิดเป็นระยะทาง นะครับก็จะเห็นว่าลมที่พัดเป็นตะวันเฉียงเหนือลมระดับล่างๆนะครับ จะเป็นลมตะวันแล้วลมที่พัดแรงก็อยู่ตรงตำแหน่งของทะเลจีนใต้เพราะไม่มีแผ่นดินอะไรมาขวางกั้นลมพัดต่อเนื่องนะ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นลมจะพัดต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้ มีความเป็นอิสระของการพัดของลมลมก็เลยพัดแรงนะครับไม่มีอะไรขวาง ต่อมาดูระดับฐานเมฆก็จะเห็นลมที่พัดเบี่ยงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ค่อนไปทางตะวันออกนิดๆนะเพราะลมแต่ละระดับก็จะมีทิศทางแตกต่างแต่ถ้ามันทิศตรงกันมันจะเกิดเป็น deep convection ก็คือการยกตัวในแนวดิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาก็มาดูลมที่ระดับ 500 นะครับก็จะเห็นว่าลมระดับนี้เป็นบรรยากาศชั้นกลางเพราะบรรยากาศที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศเราเรียกว่าโทโพสเฟียร์เป็นบรรยากาศชั้นต่ำสุด นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าลมที่ระดับนี้มักจะมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนที่หรือระบบอากาศเลวร้ายต่างๆนะครับ การสร้างเมฆสร้างฝนหรือการจมตัวตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือประเทศไทยตอนกลางเนี่ยจะโดนจมตัวนะฮะแล้วก็มีการขยับเป็นแนวเลยนะครับอันนี้คือลมที่พัดแบบ anticyclonic คือตามเข็มก็จะกดอากาศไว้นะครับส่วนภาคใต้ก็จะเป็นลมที่ปะทะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วลมตะวันออก ก็เสริมกันแต่ถ้ามันขึ้นอยู่ความชื้นถ้าความชื้นบนพื้นผิวมากเพียงพอมันก็จะสร้างเมฆและฝนแต่ถ้ามีน้อยนิดมันก็อาจจะสร้างเมฆประดับท้องฟ้าก็ทำให้เกิดเมฆฝนไม่ได้หรือบางทีอาจจะเกิดเมฆฝนได้แต่ในพื้นที่แคบๆนี่คือระบบของอากาศที่เราสามารถที่จะจับต้องได้จากการรู้นิยามความหมายของมันนะครับ ต่อมาก็มาดู ค่าที่จมตัวหรือลอยตัวเราเรียกว่าตัว relative vorticity นะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะของตัวค่าเนี่ยตรงประเทศไทยตอนบนเนี่ยอากาศจะจมตัวจะมีลอยตัวตรงข้างล่างแต่ก็ขึ้นอยู่เปอร์เซ็นต์ความชื้นในอากาศที่จะมีมากพอไหมอะไรเงี้ยนะครับ เพราะตอนนี้ความกดอากาศสูงแผ่ลงมาถึงภาคใต้ในบางระยะนะครับก็ทำให้ภาคใต้ดูถูกคืนความชื้นอาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่า เมื่อมันมีการดันของเส้นความกดอากาศสูงลงมาเนี่ยก็ทำให้พวกเส้น1,010ซึ่งเป็นเส้นที่สนับสนุนความชื้นเนี่ยมาเทอยู่ทางตะวันตกนะฮะของสุมาตราหรือว่าสุมาตราก็ทำให้ความชื้นทางอ่าวไทยไม่พอนะครับก็เลยไม่เกิดลักษณะของ อาจจะมีเมฆบ้างอะไรบ้างแต่ฝนตกไม่ได้นะครับก็คือสร้างเป็นฝนไม่ได้สร้างได้เพียงแค่เมฆอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของลมฟ้าซึ่งบ้านเราอากาศดีมากน่าอยู่นะครับเนี่ยถ้าเป็นช่วงเวลาที่ ไม่มีโควิดเนี่ยป่านนี้บ้านเราคงเศรษฐกิจดีไปแล้วนะแต่ตอนนี้ปัญหาคือมีเชื้อโรคแต่เราก็ยังอยู่ได้นะฮะเราก็ยังประคองตัวอยู่กันได้ แล้วก็จะต้องมีกฎระเบียบนะครับมีความจิตสำนึก มีคุณธรรมจริยธรรมไปไหนมาไหนก็จะต้องรู้แล้วก็บอกกับคุณหมอจะได้ไป ควบคุมโรคได้ตรงกับพื้นที่นะถ้าเรา ทำไม่ดีเอาไว้ไปเล่นการพนันหรือว่าทำไปเที่ยวในพื้นที่อาโคจรแล้วก็ไม่ยอมรับ เราก็จะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมเราไม่รู้ว่าท่านมาจากไหน แล้วก็เกิดข้อกังขาแล้วก็เกิดการกักกันในผิดที่ผิดทางเพราะว่าจริงๆแล้วมันควรจะไปกักกันในพื้นที่ที่มันเป็น ที่ต้นทางของเชื้อโรคอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้น พยายามเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ธรรมาภิบาลอะไรพวกนี้ ก็ช่วยทำให้สังคมดีขึ้นนะฮะพูดความจริงนะฮะความจริงเป็นสิ่งที่ ทำให้แก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ จากทั้งหมดทั้งปวงนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคลื่นลมนะครับเมื่อกี้อากาศเรียบร้อยไปแล้ว ซ้ายมือเป็นลมระดับ10 เมตรที่จะส่งผ่านพลังงานจากตัวลมไปที่ผิวหน้าน้ำก่อให้เกิดคลื่นนะครับ ขวามือเป็นแบบจำลองคลื่นนะครับก็จะเห็นลักษณะคลื่นที่เกิดขึ้นเมื่อมีกำลังเป็นไงบ้างนะครับเพราะลมนี่พัดกำลังปานกลางนะฮะมีแดงมีเหลืองมีเขียวหมดเลยนะครับก็คือพัดปานกลางมีค่อยบ้างมีปานกลางแล้วก็มีแรงก็คือสีเข้มๆตรงนี้นะครับ ดังนั้นขวามือนี่ก็คือแผนที่ของการพยากรณ์คลื่นก็เห็นว่าคลื่นเนี่ย ก็จะสูงในพื้นที่รับลมก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ประจวบนะครับชุมพร นะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ สงขลานะครับแล้วก็ปัตตานีแล้วก็สุดท้ายคือนราธิวาสเนี่ยสองสามจังหวัดเนี่ยคือนราธิวาสปัตตานีสงขลาเนี่ยคลื่นจะใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นรอยต่อระหว่างคลื่นที่ได้มาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปะทะเข้ามา กับเป็นสเวลหรือเดิ่งหรือคลื่นใต้น้ำที่ย้อยมาหรือว่าเบนมาจากตัวทะเลจีนใต้ซึ่งมีลมพัดแรงต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นคลื่นลมส่วนใหญ่ก็จะแปรปรวนนะโดยเฉพาะคลื่นเยอะๆเนี่ยที่มาสิ้นสุดมาแตกตัวเนี่ยบนชายฝั่งทะเลคือภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับยังไงก็ต้อง งดการเดินเรือไม่ว่าเรืออะไรก็ตามเพราะว่ามันเป็นฤดูมรสุมนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนี่ทะเลเรียบในใกล้ฝั่งเพราะมีด้ามขวานบังเอาไว้นะครับห่างฝั่งประมาณ 10-20 โลก็เป็นคลื่นเล็กน้อย แล้วก็ห่างไปมากกว่านั้นก็เป็นคลื่นปานกลางแล้วก็ตามอัตภาพนะฮะก็ตามสภาวะของพื้นที่ที่รับลมมากๆก็จะมีคลื่นสูง เพราะทะเลย่านอันดามันเนี่ยเป็นทะเลลึกนะครับส่วนอ่าวไทยทะเลตื้นนะฮะเป็น shallow water หรือน้ำตื้น ความสูงเฉลี่ยหรือว่าใช้ความลึกเฉลี่ยของระดับน้ำทะเลบ้านเรา50 เมตรเท่านั้นเองนะครับชั้นน้ำบางมากถ้าลมพัดเบาปุ๊บมันก็เข้าสู่สมดุลก็คือทะเลก็กลับมาเรียบ แต่ถ้าลมมันพัดแรงต่อเนื่องคลื่นก็สูงนะ แต่ว่ามัน เราพูดภาษาชาวบ้านคือพเยอะพยาบเนี่ยมันจะมีค่าได้ไม่มากนัก ถ้าลมไม่พัดแรงแต่ตอนนี้ลมมันมาเป็นเฮือกๆเป็นห่วงๆดังนั้นมันก็แรงแต่ว่าสิ้นสุดของคลื่นเนี่ยก็วิ่งหาชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกคือกระแทกเข้ามาตรงนี้ ทีนี้น้ำทะเลมันมีทั้งขึ้นทั้งลงที่ผมอธิบายแล้วน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมฮะตามตารางน้ำที่กรมอุทกศาสตร์เขาคำนวณเอาไว้เนี่ยอันนั้นคือคำนวณเป็นรายปีได้เพราะว่ามันไม่มีตัวก่อกวนจากสภาพ ของลมฟ้าอากาศเราเรียกว่า astronomical tide หรือว่าน้ำขึ้นน้ำลงเนื่องจาก อิทธิพลทางดาราศาสตร์แรงดึงดูดโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอีกไทหนึ่งก็คือการขึ้นลงหรือว่าการนูนของน้ำทะเลเนื่องจากปฏิกิริยาที่เป็นเขาเรียกว่า meteorological tide นั่นคืออะไรนั่นก็คือ การขึ้นลงที่มาจากอิทธิพลของอุตุนิยมวิทยาอุตุคืออะไรลมความกดอากาศนะครับ ซึ่งก็จะมีตอนพายุเข้าอย่างตอนนี้ลมพัดแรงก็จะทำให้เกิดการยกตัวของระดับน้ำ บริเวณตรงนี้แล้วตรงนั้นถ้ามันเป็นลักษณะของ high tide หรือน้ำขึ้นสูงสุดหรือ spring tide น้ำเกิดอะไรพวกเนี้ย น้ำที่นูนขึ้นมาบอกประกอบกับมีลมที่พัดแรงก็จะทำให้ ระดับน้ำทะเลเนี่ยมันดันเข้ามาลึกขึ้นการกระแทกของคลื่นก็จะกระชอก คือคลื่นก็คลื่นระดับน้ำก็ระดับน้ำมันคนละเรื่องกันแต่ว่ามันเกิดในพื้นที่เดียวกันก็คือระดับน้ำยกมาซึ่งมีเนื้อของน้ำอยู่ใช่ไหมฮะก็คือมวลน้ำแต่ว่าบนเนื้อของน้ำนี่มีพลังงานเราคลื่นเป็นพลังงานพลังงานก็จะโจมตีกระชอกกระชอกกระชอกก็ทำให้เกิดการกัดเซาะ นะครับดังนั้นในช่วงเวลาที่เราอยู่ในพื้นที่ติดทะเลเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าทะเลเนี่ยชายฝั่งไม่ควรไปยุ่งกับมันมากมายนะฮะถ้าเราไปสร้างโครงสร้าง ไปถางป่าไปอะไรเงี้ยป่าไม้ชายทะเลไม่ว่าจะเป็นป่าแสมป่าโกงกางเนี่ยเปรียบเสมือนฟองน้ำที่ดูดซับพลังงานคลื่นนะฮะ ถ้าเราไปเปิดหน้าคือไปถางมันออกมันก็จะเกิดความไม่สมดุลแล้วเกิดการกัดเซาะ ก็เลยทำให้เราต้องมีการสร้างเป็น hard structure ก็คือการก่อสร้างแข็ง ก็คือพวกเขื่อนกันคลื่นพวกนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราต้องการอนุรักษ์หรือว่าต้องการสงวนไว้ซึ่งแผ่นดินในบริเวณนั้นไม่งั้นมันจะถูกการกัดเซาะแบบโดมิโนนะฮะก็ต่อเนื่องถ้าตรงนี้ ไม่ทำมันก็เกาะถ้าทำตรงนี้ก็ไม่จะไปกัดอีกที่หนึ่งเพราะมันจะเกิดการเลี้ยวเบนของกระแสน้ำที่เรียกว่า longshore current อะไรพวกนี้ วันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ให้รู้ว่าตอนนี้คลื่นลมในอ่าวไทยโดยเฉพาะตรงชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยสูงหน่อยนะครับความสูงคลื่นก็อยู่ในเกณฑ์คลื่นปานกลาง 2-3 เมตรนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนี่ก็คลื่นต่ำเพราะว่ามันอยู่ต้นลมลมมันเพิ่งพัดมาก็จะเป็นสีเทา30 เซนสีน้ำเงิน50 เซนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราสามารถที่จะเห็นได้อย่างทุกวันเพราะเราทำให้ดูทุกวันนะครับ ต่อมามาดูเรื่องฝนด้วยนะครับ ก็ยังติดตามต่อเนื่องนะครับ แต่ที่เราสังเกตดูก็ไม่หนักมาก รับมือได้แน่ๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูตั้งแต่วันนี้วันเสาร์ เอ้ยวันนี้วันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะ เรามาดูคร่าวๆก่อน เราเห็นว่าสีฝนที่เกิดก็คือสีอ่อนๆนะฮะ คือสีนี้กำหนดถึงความแรงหน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อ 3 ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ดูซ้ายมือเป็นสเกลนะ เพราะฉะนั้นฝนก็ยังตกอยู่บ้าง เป็นห่วงๆเป็นเฮือกๆตามกระแสลมนะฮะ แต่ความแรงของฝนมีน้อยเพราะว่าเส้น 1,010 เนี่ยมันไม่ได้คอยสนับสนุนแล้วมันโดนดีดบีบให้มันไปอยู่ทางด้านตะวันตก ดังนั้นอาจจะมีฝนละอองฝอยๆซะมากกว่าทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ เพราะว่าเส้นที่สนับสนุนมันเนี่ยบางทีมันขยับขึ้นขยับลง ถ้าเส้น 1,010 กลับมาเนี่ยฝนก็จะตกเยอะ แต่ถ้าเส้น 1,010 หนีไปเนี่ยโอกาสที่มีฝนแบบฝนหนักเป็นฝนเป็นเมฆฝนหนักเนี่ยน้อยมากนะครับ อาจจะมีฝนจากแรงลมเจ็ดสีที่มีความชื้นพอประมาณ ก็เกิดฝนเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เกิดเย็นสบายนะครับ แค่นั้นนะครับ ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็วิ่งมาถึงวันจันทร์อาทิตย์ แต่ต่อไปก็วันจันทร์นะโดยรวมแล้วไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ไม่มีอะไร เช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ความรู้เพื่อเป็นอาหารมื้อเช้า อาหารความรู้นะครับ ในการที่จะต่อรู้แบบว่าตื่นรู้ไม่ต่อรู้ <laughs> ตื่นรู้เพื่อ อยู่รอดกับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ขอให้ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุในหลายช่องทางนะฮะดูแต่พอชอบอ่ะเราชอบดูตรงไหนก็ดูตรงนั้นนะครับ แล้วก็ดูอย่างมีสติด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้มันทำให้ท่านสามารถที่จะอยู่บนโลกนี้ได้อย่างเข้าใจและมีความสุขนะไม่ใช่มีแต่ความเครียดความทุกข์ความไม่รู้นี่เกิดเป็นความทุกข์นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ช่วงเช้าก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัว แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขทั้งวันนะครับนะ สุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาลให้แฟนคลับทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาแล้วเจอกันใหม่ในรอบต่อๆไป รอบนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดี